คืออย่างนี้เพราะว่าผมเนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมนั่งลุ้นว่ารอบเนี้ยนะถ้าเขาให้แค่สวขวาง
ฮะ ครับ ครับ
ประชาชนจำนวนหนึ่งที่เลือกก้าวไกลเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าสวยังไงต้องขวาง
ฮะ
ลึกๆอ่ะเขาคล้ายๆทำใจไว้แล้วบ้างเผื่อใจไว้ว่าสวคงไม่ให้เป็น
ครับ แต่ผมคิดว่า ก้าวไกลบางคนเองเนี่ยนะระดับแกนเนี่ย ลึกๆจริงๆเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่
แม้กระทั่งสวนี่เลย
ว่าสวในรอบสองอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้
โอ้
เพราะเขามีความพยายามที่จะพูดคุยไง
ครับครับ
ผมไม่ใช่คำว่าล็อบบี้นะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เพราะมันอาจจะมีความน่าเกลียดน่าชังเกิดขึ้นก็ได้ฮะ
ใช่ใช่แต่มันก็คือต้องล็อบบี้แหละการเมืองต้องล็อบบี้
ก็คือล็อบบี้ใช่ใช่แต่นี่มันล็อบบี้ในความหมายของคนไทยมันไม่เหมือนของฝรั่งไง
อือฮึ
ล็อบบี้ ในความหมายของไทยเราคืออย่างว่า
อ๋อโอเคจริงๆมันแค่โน้มน้าวอาจจะโน้มน้าวเฉยๆ
ไปเสนอให้กล้วยเกล้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะล็อบบี้ฮะใช่
งั้นเพราะเมื่อเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้มวลชนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความไม่เป็นธรรม เหมือนกับว่ากลั่นแกล้งและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยม็อบก็อาจจะจุดติดมันเป็นสิ่งที่อาจจะไปถึงจุดนั้นได้
คือผมว่าม็อบจุดติดมันมีปัจจัยหลายอย่าง
ฮะ
คือไอ้สิ่งอย่างที่เราพูดกันมาเนี่ยนะฮะคนสติปัญญาธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องไปใช้ความคิด อะไรที่มันสลับซับซ้อนมากก็พอที่จะเข้าใจได้ ว่ามันจะต้องเกิดอย่างนี้แน่ๆ
โอเค
ถูกไหมแล้วมันก็มีตัวอย่างอยู่แล้ว แล้วคนที่ออกมาพูดว่าเนี่ย มันเหมือนหนังม้วนเดียวกัน
อือฮึอือฮึ
นะคนที่พูดนี่คือใคร
อืมอืม
คุณปื้มจำได้ไหม
มีปิยบุตรก็พูดนี่
ก็พี่พูดเป็นคนพูดเอง
ปิยบุตรพูด ใช่ใช่
ใช่ไหมก็แสดงว่าพวกเขาก็รู้กันอยู่แล้วไง
อ่า
หนังม้วนนี่มันเหมือนกันเลยกับม้วนของธนาธร
แต่ว่าม้วนเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรเขามักจะ พูดว่าหนังม้วนเดิมไม่จบเหมือนเดิมใช่ไหมหรือหลายคนอื่นก็พูด
ใช่
ผมคิดว่าหนังม้วนเดิมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ มันจบเหมือนเดิมนะผมดูหนังมาเยอะคือหนังม้วนเดิมเนี่ย
นะ
คือถ้าเอาม้วนเดิมจริงๆนะฮะเอาผมแบบพูดถึงแบบว่าถ้าผมไปดูหนังเรื่องเดิมอะ
ฮะ ฮะ
<laughs> ที่ผมชอบดูเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมเอามารีวายแล้วเพลงอีกรอบเนี่ยนะฮะ
ฮะ แต่นี่มันไม่ใช่แค่รีไวไง <laughs> มันมีการเขาเรียกอะไรมีการ
มันเป็นภาคต่อเนื่องภาคต่อภาค sequel
ใช่ใช่ใช่เป็น sequel ใช่ใช่
<laughs> งั้นเดี๋ยวคืองี้
เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันตรงนี้ไง เพราะในสมัยที่ม้วนแรก สมัยนั้นคืออนาคตใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณธนาธรใช่ไหม
ครับครับ
จำนวนโหวตที่เขาได้เท่าไหร่
ตอนนั้นยังไม่มากนะได้คือเป็นรองเพื่อไทยเยอะเลยแหละ
แค่ 8 ล้านเท่านั้นเองถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ ใช่สสไม่ถึง ไม่ถึงร้อยนี่ใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง100ไม่ถึง70ด้วยสสเขตนะ
ไม่ถึงร้อยใช่ ใช่ใช่ พรรคเพิ่งเริ่มตั้ง
ฮะได้ส่วนใหญ่เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
แต่คราวนี้ มันเท่าไหร่
ตอนนี้ก็
14 ล้านกว่า
ใช่ก็อันดับหนึ่ง151เสียง
และสสเขตก็ได้เยอะด้วย
โอเค
เพราะนั้นมันจะจบไม่เหมือนกันเพราะเหตุนี้ไง
อืม
มันจะจบไม่เหมือนกันเพราะเหตุนี้ไงเพราะไอ้14เนี่ยเลขตัวเลข14กับเลขตัวเลข8นี่นะครับ
ความไม่พอใจของคน14ล้านคน
ใช่
หรือรวมถึงแม้กระทั่งคนกรุงเทพ
ครับผม
ที่เลือกก้าวไกลไปซะเยอะ
ก็เกือบหมดนะเกือบ 100% นะมีเขตเดียวนั้นที่เป็นเพื่อไทย
อืม
กรุงเทพบ้านเมืองเนี่ยขณะนี้ มันหมุนไปตามกาลเวลา มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว นะไอการที่ จุด อะไรทำให้เกิดการ อารมณ์เนี่ยเกิดจุดติดขึ้นมาเนี่ยนะ
อืม อืม
ที่เหมือนกันทุกยุคสมัยมันอาจจะไม่เหมือนก็ได้
ครับ
คนในยุคสมัยนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
อืม
เราจะต้องไปแคร์อะไรนักหนา
อืมอืม
นะอีกไม่นานเนี่ย สมมติว่าเนี่ยรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ใครจะมาเป็นก็แล้วแต่
อืม
ซึ่งไม่ใช่ก้าวไกลแน่ๆเนี่ย
อืม
พออยู่ไปอีกไม่นานก็มันก็ต้องเปลี่ยน
อืมอืม
ก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
อ่า
คนกรุงเทพอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้
อ่าฮะ
รอไปลงอีกครั้งก็ได้อาจจะเป็นปีหน้านี้เลยด้วยซ้ำไปใครๆจะไปรู้
อ๋อเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความรุนแรงหรืออะไรก็ได้
อาจจะไม่รุนแรงเลยก็ได้
อ๋อ
แต่จะให้ไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้
โอเคงั้นความไม่พอใจสะท้อนออกมาในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ผมคิดว่าน่าจะเป็นงั้นมากกว่า
โอ้โอเค
แล้วผมเชื่อขณะนี้คนไทยก็หันมาเชื่อในเรื่องสันติวิธีกันมาก
เพราะว่าก็เหนื่อย
แล้ววิธีการที่เอาชนะได้ มันพิสูจน์แล้วไงคราวนี้
อืมอืม
ใช้สันติวิธีคือการเลือกตั้ง
หรือไม่ก็รณรงค์กัน
ก็คือการลองของประชาธิปไตยนี่แหละ
อืมอืม
นะสุดท้าย มันก็ต้องชัดเจนอยู่ดี
อืมอืม
นะโลกมันไม่มีทางหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้หรอกครับ
อืมอืม